ก้อยนิกกี้เช็คอินภูเก็ตหวานกลางสระว่ายน้ำแถมเซ็กซี่เบาๆทำเอาแฟนๆฟินกันอย่างต่อเนื่องจริงๆสำหรับคู่รักสุดหวาน อย่างหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์กับแฟนสาวก้อยอรัชพรโภคินภากร หลังจากทริปล่าสุดที่ควงคู่กันไปเที่ยวอเมริกา และมาพักผ่อนกันต่อที่จังหวัดภูเก็ต และภาพหวานๆของทั้งคู่ ที่คนโสดไม่ควรดูเอาเป็นว่าถึงจะมีเพื่อนๆอยู่ด้วย แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับโมเมนต์หวานๆของคู่นี้ และล่าสุดกับภาพถ่ายที่หลายคนรอคอยอีกเซต กับภาพกี้ก้อย ที่สระว่ายน้ำก้อยที่อยู่ในชุดว่ายน้ำวันพีซสีชมพูสดใส กระแทกตานิกกี้ที่อยู่ข้างๆ ความน่ารักของนิกกี้ก้อย ที่เรียกว่าทะลุไอจีออกมาอีกแล้ว โดยทางด้านของนิกกี้ที่โพสต์รูปคู่พร้อมกับแคปชั่น เฮ้อใส่แต่บิกินี่ at ก้อยยอง และก็ที่โพสต์ภาพเดียวๆแจกความสดใสที่แอบเซ็กซี่เบาๆ ด้วยคู่นี้คือน่ารักจริงๆ ขอขอบคุณภาพ ไอ จี แอทก้อยยอง ไอ จี แอทนิกกี้ณฉัตรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ